Jae tui in aus สวัสดีจ้า
Got some beautiful branching coral down there.
คลิป นี้ เจ๊มาถ่าย
Sorry, beautiful branching coral down there.
ปะการังสวยๆนะ
So it looks like a tree branch,
เป็น สถานที่ที่เขาให้เรามา
branching coral.
ว่ายน้ำดูปะการัง
Got some nice tiny little neon fishes there.
สวยมาก จ้า
Like nesting fish.
เป็นเรือท้องกระจกนะ สวยมากเลยปะการัง ธรรมชาติ สวยมากๆเลย เรือก็ได้จอดตรงนี้ สวยมาก หลายชนิด คุ้มมากเลย ค่าใช้จ่ายที่เรามาเที่ยวนี้นะ ค่า รองเท้า แว่นตา รวมเสื้อชูชีพ 60 เหรียญ ถูกมากๆ ส่วนค่าเรือ ไปกลับ 80 เหรียญ ค่าเรือจากแคนมา Fitzroy Island 80 เหรียญ ธรรมชาติสวยมากเลยเพื่อนๆ ก่อนเดี๋ยวเจ๊ลงเล่นน้ำก่อนนะจ๊ะ ก่อนจากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจ๊ด้วยจ้าสวัสดีจ้า